บอกเลยครับว่า Aura Farming Boat ของเรายังไม่จบภายในแค่คลิปเดียวครับ คลิปนี้เรามาต่อกันครับทุกคน โอ้โหแซมมี่มาดิดนิ้วอีกครั้ง มาเลย OG ใครได้บ้างเนี่ยทุกคน 40 ตัวทั่วโลกอะ่ะ วักซี่วักโช อู้รถ lucky block มาอีกครั้งแต่ว่ารอบนี้ ไม่ใช่ candy Lucky Block ทาโก้มาครับผมกันดูมาเดี๋ยวเรามารอซื้อหน่อย ขอให้ติดสถานะให้เราหน่อยนะทุกคน ติดติงติงโอ้ติดไฟลุกทุกคนผมชอบมากไฟลุกอ่ะติดไฟลุกให้เราแล้ว น่าจะเพียงพอแล้วหรือเปล่าหนึ่งสถานะโอเคไปเลยทุกคน ติดไฟลุกนะผมชอบมากเวลาเปิดแล้วแบบตัวที่เปิดได้อะมันจะติดสถานะไฟลุกนะวิส่วนอันนี้ล่ะLucky Block โอเค ไป <laughs> ไปเลย ทุกคนเชื่อไหมครับว่า Job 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 Sahur กำลังจะมา
Job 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 Sahur.
โอ้ เร็วมาจริงทุกคน
Graipuss Medusi.
โอ้ย แมงกะพรุนมาทุกคน ไกรพุทธ แมงดูซีเดี๋ยวนะฐานว่างป่ะทุกคน1 2 3โอเคว่างอยู่ <laughs> รองรับจอบแล้วก็แมงกะพรุนโคชโชคดีครับผมก็เดี๋ยว ติด bubble gum ไปหนึ่งนะครับแต่ว่าแมงกะพรุนไม่ติดอะไรเลยตอนนี้สถานะไม่เหลือแล้วปะคงต้องเข้าบ้านไปเลยครับผมทั้งสองตัวนี้ <laughs>
Job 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 Sahur. Graipuss Medusi.
เป็นยังไง Job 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 Sahur แล้วก็ Graipuss Mesussi นะครับผมเข้าบ้านไปเลย อู้มาแล้วอุ้ยทุกคนคูณ10มา คูณ10มาอีกครั้งฐานจะเต็มยังทุกคนอุ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับย้ายมาได้อีกหนึ่งตัวทุกคน มาแล้วคูณ10มานะครับ อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเนาะบ้านนี้บ้านแซมมี่มาครับผม อู้ ดูก่อนมีอะไรด้านบนปะเฮ้ยอะไร เดี๋ยวสถานะอะไรทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวไม่รู้ ตอนนี้ขอดูบ้านแซมมี่ก่อนโอ้โหดุนติด rainbow
Dul Dul Dul.
<laughs> ไปเลยดูติด rainbow ครับผมก็ดู ทาเกิล ไหนติดสถานะให้เราป้าถ้าเกิดเรายืนตรงนี้ทุกคนไม่น่าติดนะครับผม อ่ะเอาไปก่อนดุนนะ แล้วก็มีอะไรให้เราขโมยอีกป้าทุกคนเฮ้ยอันนี้ผมชอบหายากครับผมก็ดู รถถังตัวนี้หายาก อาจจะแบบไม่ค่อยแพงแต่หายากผมเอาเลย This way นิจาเกิลเหมือนว่าจะหาได้เฉพาะขโมยบ้านแอดมินซะด้วยนะทุกคนตัวเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็เอาเป็น secret แล้วกันทุกคน spider secret ปะ ที่เหลือก็เป็น Brainrot God หมดเลยครับไม่เอาแล้วทุกคนเอาแค่นี้นะเดี๋ยวฐานเต็มละ ไปเลยเข้าบ้านกัน เรียบร้อยตอนนี้เต็มทั้ง2ชั้นนะครับคนดูเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันหน่อยทาโก้ lucky box ครับผมถ้าได้ตัวดีก็เก็บไว้ได้ตัวกากก็ขายทิ้ง3 2 1โอ้โห700,000ได้อยู่นะเก็บไว้แจกเก็บไว้แจกเก็บไว้แจกครับผม700,000อู้ตัวนี้แต่ว่าเป็นร่างปกติครับผมมาแล้ว <laughs> เหมือนเป็นคล้ายๆกับเรือนะทุกคนเพราะชื่อว่าโบริโตอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมออร่าลิโตใช่แล้วเหมือนเป็นเรือที่มีขานะขาสี่ขาแล้วก็สองแขนพร้อมกับใบพายใบพายแล้วก็แว่นดำ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเรามารอซื้อตัวธรรมดาก่อนแต่ว่าติดฐานกู้ไปแล้วนะ ว้า มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อร่างธรรมดาก่อน ไปเลย โบริโตครับผม โอ้โหตัวเดิม <laughs> ตัวเดิมตัวเดิมทุกคนตัวเดิม Run Indonesia one more time good luck the percent อะไรทุกคนเหมือนเขาจะเอาตัว 1% มาหรอ มาแล้ว โอ้โห แบบบูแบบบูซาฮัวมาครับผมก็ดูติดโกลด้วย มาแล้ว มาเลย อยากได้เป็นเรือทั้งลำเลยทุกคนทำยังไงดีถึงจะซื้อเรือทั้งลำได้ <laughs> ได้ไหมไม่ได้นะทุกคนโอ้น่าเสียดาย Bamboo Bamboo Sahur อ่ะโอ้ถ้าเกิดใครได้ OG ใหม่นี่โคตรโชคดีอ่ะทุกคน ยากอยู่นะ เพราะว่ามันแบบ 0.00001% อ่ะทุกคนยากมากๆครับผม เฮ้ยเหมือนว่าฐานเราเต็มแล้วทุกคนชั้น2นะผมต้องย้ายตัวละย้ายตัวจริงจังก่อน เอ้ยทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้มา อยากเปิดกล่องแล้วได้เป็นหลอดอ่ะทุกคน <laughs> อยาก เฮ้ย เฮ้ย มาจริงทุกคน <laughs> เปิดกล่องได้เป็นหลอดครับผมกันดู ร่างโกลด้วยแต่ยังไม่ติดสถานะนะ อยากติดสถานะอินโดนีเซียบ้างทุกคน มีไหมมีไหมเดี๋ยวรอก่อนละกัน เผื่อติดให้เรา ตอนนี้มีโอกาสที่ติดร่างอินโดนีเซียอยู่ครับผมคันเดอ โอ้โหโลสกิบ็อก แกล็กซี่มา <laughs> หลังจากที่หายไปแล้วทุกคนกลับมาแล้วครั้งนี้ ไปเลย เดี๋ยวฐานว่างไปทุกคน ฐานว่างหนึ่งทุกคนผมต้องย้ายละ โอ้โห lucky block มาไปเดี๋ยวทุกคนย้ายก่อนนะ ฐานผมเต็มละ ย้าย โอ้เดี๋ยวฐานเต็มฐานเต็ม โอเคโอเค ไปเดี๋ยวซื้อก่อนทุกคนฐานเต็ม
Los Lucky Block.
โอเค <laughs> โรสกิบ็อกกาแล็กซี่นะครับคนดูกาแล็กซี่หายไปแล้วแต่ว่าเอากลับมาให้เราสุ่ม ให้เราซื้อ โอเคมาทุกคน
Lucky Block.
โอ้โหตอนนี้ฐานเราแบบเต็มนะซื้อปุ๊บเต็มปั๊บซื้อปุ๊บเต็มปั๊บตลอดเลยโอ้จอมืดแล้วทุกคนเกิดอะไรขึ้นปูมาแน่ๆเลยถ้าจอมืดใช่ไหม หรือแอบเสกอะไรมาหรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนเพลงมาทุงทุงทุงซาฮูนะครับ ดีเจดีเจใช่แล้วดีเจดีเจ โอ้โหมาแล้วทุกคนดิดนิ้วอีกสักหนึ่งครั้งครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนว่าอีกตัวอยู่ในนี้ไหมตัวใหม่ จริงนะทุกคน 6% นะครับผม <laughs> ดีดนิ้วแล้วทุกคน จักรยานอยู่ในนี้ทุกคนเห็นปะ 6% นะครับโอ้โหเราต้องตามล่าละ ผมมี secret เยอะมาก โอ้ติดล่าง diamond bamboo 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 ซาฮูโอ้โห มาสองครับผมก็ดูบับบูบับบูซาฮู <laughs> มารุ้นให้ติดสถานะหน่อย มาเรือสองลำครับผมอู้สไลด์สไลด์สไลด์แย่ แย่ซื้อก่อนเอ้ย <laughs> เกือบไม่ทันอีกแล้วทุกคน ไม่ใช่สองแต่เป็นสามครับทุกคน ไม่ใช่สองแต่เป็นสาม อู้ มาแล้วสามลำทุกคน สุดจัดแซมมี่เสกมาสามลำ <laughs> ยอละแกไปมาเลยโอเคต้องซื้อแล้วทุกคน ต้องซื้อแล้วโอ้โหไม่ติดสถานะให้เราเลย เรียบร้อยทุกคนโอ้โห Los Lucky Block มาต่อครับผม Los Lucky Block ล่าง diamond พร้อมกับ Lucky Block ธรรมดาหนึ่งโอ้ เราต้อง trade ตัวละไม่ไหวทุกคนไม่ไหวEnjoy Indonesia Event นะครับทุกคนเหมือนว่าแอดมินจะเพียงพอแล้วหรือเปล่า ไปเลยครับผม Los Lucky Block นะครับ Lost More Event Planet I have a lost อะไรนี่ ไม่แน่ใจทุกคน <laughs> ติดสามครับคนเดอ ปะซื้อไปแล้ว3ทุกคนเรียบร้อย150เหมียว spawn คนดู OG จะ spawn มาอีก150ตัว150ต่อ20กว่าล้าน <laughs> โอ้ยยากอ่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นเราก็โชคดีหน่อย น่าจะยากอยู่ ตอนนี้แจกประมาณ200ตัวแล้วครับผม คนออนประมาณ20ล้าน ID แต่ว่าแจกประมาณ200ตัว ค่อนข้างยากมากทุกคนโอ้ตัวเดิมมา <laughs> กรุกรุกครับผมก็เดินมาลุ้นให้ติดสถานะหน่อยกรุกรุกอ่ะ ยังไม่ติดนะครับทุกคนดูนะขนาดแบบสถานะเยอะมากครับผมแต่ไม่ติดสักสถานะ ยากมากครับผม โอ้โหติดเป็นหนึ่งเอง <laughs> คูปลุกปักกีปักกีติดเป็นหนึ่งนะครับคอนโด โอ้เหมือนว่าแอดมินจะไปแล้วทุกคนจบไปแล้วครับทุกคนสำหรับอัปเดตดีนะครับอินโดนีเซียอีเวนต์นะครับ See you next week แซมมี่บอกลาเราแล้วครับผมพร้อมกับดีดนิ้วครั้งสุดท้าย เรียบร้อยนะครับมาลุ้นกันว่าครั้งสุดท้ายของเราจะเจออะไรกันบ้าง ขอตึงๆมาหน่อยครับผมคูณ10หน่อยได้ไหมโอ้โหไม่ถึงคูณ10นะทุกคน <laughs> ราฟามาอีกครั้ง อามยอไปกันเว้ยโอ้โหมาแล้วขี่เรือมา โอ้โหตัวเดิมครับผมครูปุ๊ก คุปุกปะกิปะกิ เวสไวไม่เซ ปะ โอ้โหร่างโกล เหมือนว่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ไม่มีเสาให้ขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีบ้านให้ปล้นนะตอนนี้จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับอินโดนีเซียอีเวนต์นะในอัปเดตนี้ครับได้ของมาเยอะมากเลยยังไงก็ฝากกดติดตาม Cartto Gaming ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย